สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ อยากเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ พอดีว่าผมไปเห็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเป็นคู่รักชาวต่างชาตินะ เดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ แล้วก็ทริปของเขาครั้งนี้นะครับ เป็นการเดินทางไปเที่ยวที่เชียงใหม่ ซึ่งทั้งคู่เปิดคลิปมาก็บอกว่าเป็นทริป เจ็ด วันของทั้งคู่นะครับ ซึ่งจะเที่ยวบริเวณที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะทั้งคู่ก็นะฮะไป เล่นผจญภัยที่กิจกรรมเป็น zipline นะครับ คือ zipline ไม่รู้เพื่อนๆเคยเล่นไหมนะครับ เป็นกิจกรรมที่แบบโหนสลิงนั่นเองนะ ซึ่งผมเคยเล่น รู้สึกว่าจะเป็นที่เดียวกันกับที่ผมเล่นด้วยนะครับ เป็น zipline ที่ยาวที่สุดนะครับ ผมเคยเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบมากๆเลยนะ กับกิจกรรมนี้นะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยก็ยังบอกเลยในคลิปของเขานะครับ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับที่มีโอกาสนะครับได้เดินทางมาเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยแนะนำให้มาเที่ยวที่ zipline ตรงนี้นะครับ เพราะมันสนุกมากๆ สนุกจริงๆนะครับ เป็น zipline ที่ยาวที่สุดนะครับ แล้วทั้งคู่เนี่ยยังสัญญานะครับว่าถ้าเกิดมีโอกาสนะครับได้กลับมาที่เชียงใหม่ พวกเขาจะกลับมาเล่นมันอีกครั้งแน่นอนนะครับผมไม่ควรพลาดเป็นอันเด็ดขาดนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยพวกเขามีกำหนดการที่จะออกเดินทางนะครับผม ในวันพุธนะครับ แล้วคลิปเนี่ยทั้งคู่ก็ตัดมายังที่ร้านอาหาร ฝ่ายชายก็มานั่งพูดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งทั้งก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ มีแพลนว่าจะมาทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งนี้ ซึ่งเขาก็เล่าเรื่องราวที่ก่อนที่เขาจะมา ที่ร้านอาหารแห่งเนี้ยเขาต้องเจอกับอะไรนะครับ คือเขาเล่าว่านะครับผมเขาได้ทำกระเป๋าเงินเนี่ยหายนะครับฝ่ายชายนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นกระเป๋าของชายหรือหญิง แต่ถ้าเดาไม่ผิดน่าจะเป็นกระเป๋าของอ่าผู้ชายนะครับผม คือหลังจากที่เขาเนี่ย เดินทางมาที่ร้านอาหาร แต่ก็ยังไม่ถึงนะครับ พอเขานึกได้ว่ากระเป๋าเงินของเขาหายเนี่ย เขาก็เลยเดินทางกลับไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับผม คือพวกพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก่อนที่จะมาอยู่ที่ร้านอาหารเนี่ยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะครับในการตามหากระเป๋าเงินของพวกเขานั่นเองนะครับ เพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ยคิดว่ากระเป๋าเงินของเขาเนี่ยน่าจะหายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งคู่ก็กลับย้อนกลับไปยังซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แล้วก็ต้องใช้เวลาตรวจเช็คเนี่ยอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับที่กล้อง ซี ซี ที วี ยังซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ผลปรากฏว่าหลังจากที่ได้ดูนะ ซี ซี ที วี นะที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยทั้งคู่ก็พบว่านะครับผมตอนที่เขามาซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยนะครับตอนที่เขาจ่ายเงินเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยได้เอากระเป๋าเงินนะครับใส่ไว้ด้านหลัง อืมผลปรากฏว่าใส่แล้วมันไม่ลงกระเป๋าไง กระเป๋าก็ดันตกลงไปนั่นเองนะครับ คาดว่าน่าจะใส่กระเป๋าผิดนะครับทำให้กระเป๋าหล่นลงที่พื้นนะฮะจากนั้นทั้งคู่นี้ก็กลับไปที่ไปกลับไปหานะครับไปคุยกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของที่นั่น แล้วก็ปรากฏว่าเขาวานให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยไปเอากระเป๋าเงินให้เขาหน่อยนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยก็ไปเอามาให้เขาแล้วเขาก็ยังเล่าให้ฟังอีกว่าเขาพบกระเป๋าเงินของทั้งคู่เนี่ยมันวางอยู่ที่พื้นนะครับ ด้านนอกคอนโดนะครับเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะที่พบกระเป๋าเงิน เงินทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่ายังอยู่ครบนะครับพอคุยเสร็จเรื่องเงินนะกระเป๋าจบทั้งคู่ก็ยังคือคือเนื่องจากว่าเขาทานเขาเขาคุยอยู่คุยอยู่ในร้านอาหารเนาะฝ่ายชายเป็นคนพูดนะครับบอกว่าเขาพูดถึงเรื่องอาหารมังสวิรัตินะครับผมเขาบอกทั้งคู่เนี่ยอบอกว่ามัน เขาทั้งคู่เนี่ยชอบมากเลยอาหารมังสวิรัติเนี่ยเป็นสถานที่โปรดของทั้งคู่นะครับหลังจากที่ทั้งคู่ทานเสร็จนะครับเขาก็บอกว่าพวกคุณรู้ไหมว่าอาหารที่เราทานมื้อนี้นะครับมันมีราคาเท่าไหร่นะครับทั้งคู่ก็หยิบมือถือให้ดูเลยนะครับพร้อมแอปแปลงเงินนะครับเป็นเงินปอนด์นั่นเองนะครับถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทในมื้อนี้ที่เขาทานนะครับ แล้วถ้าเกิดคิดเป็นเงินปอนด์เนาะนะครับอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ ปอนด์นั่นเองนะครับซึ่งทั้งคู่บอกว่ามันถูกมากๆนะครับผมก็ยังเชิญชวนนะคนที่มีรสนิยมนะชอบทานอาหารมังสวิรัติด้วยส่วนตัวของผมนะครับผมก็ดีใจกับทั้งคู่เนาะเพราะตอนแรกที่ผมดูอยู่เออผมก็ดูว่าเอ๊ะเขาจะได้เงินคืนหรือเปล่าได้กระเป๋าเงินหายหรือเปล่านะกลัวเป็นประเด็นดราม่าผลปรากฏว่ากระเป๋าเงินที่เขาทำหล่นเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะไม่ได้หายไปไหนเลยนะครับแล้วก็ยังมี ทางซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ตที่มี ซี ซี ที วี ผมเดามันว่าน่าจะเป็นเซเว่นนะครับแต่เขาไม่พูดถึงผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรนะครับปรากฏว่ากระเป๋าเงินที่หายเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมไม่มีใครหยิบของเขาไปนะครับตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยเขาโดนกรีดหรือเปล่านะเราตอนที่เราดูอยู่เราก็นั่งลุ้นๆนะเราก็ไม่อยากให้มีประเด็นดราม่าแบบนี้ถูกไหมครับก็ปรากฏว่ากระเป๋าเงินเขาอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่เดิมเงินไม่หายสักบาทอุป บัตรอะไรก็ยังอยู่ครบก็ลังทำให้ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกว่า ดีใจแล้วก็ทำให้ทริปของทั้งคู่เนี่ยไม่ล่มผมเองก็ดีใจไปกับเขาด้วยนะครับผมก็หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยทานเสร็จก็แล้วก็อวดกับว่าตัวเองเนี่ยกินอาหารมังสวิรัติถูกราคาเท่านี้เองอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับทั้งคู่ก็ภายวันถัดไปทั้งคู่ก็เดินทางไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยวยังอุทยานแม่วางนั่นเองนะครับไปเดินสำรวจนะครับผมป่าอะไรอย่างนี้นะครับแล้วพออีกวันหนึ่งนะครับทั้งคู่ก็ ตัดสินใจไปล่องแพกันก็เนื่องจากว่าคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะงงนิดนึงนะครับบางทีมันก็ตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาคือเขารวมคลิปทั้งเจ็ดวันนะครับรวมในคลิปเดียวมันก็เลยจะแบบวันนี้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 เนื่องจากว่าเขาทั้งคู่เนี่ยก็ยังไม่ใช่มือโปรในการทำ YouTube เนาะนะครับผมก็เดาว่าแบบนั้นก็มาล่องแพนะครับทั้งคู่ก็รู้สึกแฮปปี้นะสนุกนะครับน้ำก็ไม่แรงมากเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับทั้งคู่ก็สนุกดีปิดท้ายของทริปนะครับด้วยการมาเดินเที่ยวตลาดไนท์บาซ่าเชียงใหม่นั่นเองนะที่ทั้งคู่ชอบมากๆเลยก็คือการนวดนั่นเองนะครับผมนวดเท้านวดอะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นเป็นการจบทริปที่ดีละนะครับผมแล้วก็ก่อนจบทริปนะทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปเที่ยวที่วัดนะครับผมอ่าวัดที่เชียงใหม่นั่นเองนะครับแล้วสุดท้ายก็เดินทางกลับไปที่กรุงเทพนั่นเองนะครับก็จบทริปเจ็ดวันนะครับแล้วผมก็รวบรัดตัดตอนนะครับเอามาให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนื่องจากว่า ช่อง YouTube ของทั้งคู่รักทั้งสองท่านนี้นะครับเป็นช่อง YouTube ใหม่นะครับคอมเมนต์อะไรก็คงจะไม่มีนะครับก็นะฮะสามารถเพื่อนๆสามารถไปดูกันเองได้เนาะนะครับผมตามที่ผมขึ้นไว้ที่เครดิตตรงนี้ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นทริปสนุกๆนะครับของคู่รักชาวต่างชาตินั่นเองนะเกือบจะเป็นดราม่าแล้วเชียวนะครับส่วนตัวผมเนี่ยดูไปด้วยก็ลุ้นไปด้วยแล้วก็ดีใจกับนักท่องเที่ยว ทั้งคู่นะครับที่ได้กระเป๋าคืนนะฮะ <laughs> ได้กระเป๋าคืนนะครับผมก็เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับหรือหรือจะไปติดตามดูในช่อง YouTube ของคู่รักทั้งคู่นี้ก็ได้ดูรู้สึกว่าคู่รักคู่นี้เหมาะสมกันดีนะสวยหล่อคู่กันเลยนะครับแล้วเขาก็จริงๆเขาก็ไปเที่ยวหลายที่แหละแต่ว่า คลิปที่ผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเป็นคลิปล่าสุดของเขานั่นเองนะนะครับผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆให้ฟังเนาะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับตามไปดูกันเองได้นะครับผมก็ไม่มีประเด็นดราม่าอะไรนะครับผมเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ